สวัสดีค่ะวันนี้วันที่แปดเดือนสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดวันนี้เสียงขืน Podcast ก็จักได้มารายงานสถานการณ์รายวันของการแพร่ลามของโควิด สิบเก้า ภายในเมืองเชียงตุงเฮาค่ะวันนี้มีการกดโควิด สิบเก้า จำนวนเจ็ดปากไปหาเกาะค่ะติดจับโควิด สิบเก้า ห้าสิบเอ็ดเกาะค่ะแลเซ็งกามสุดบุญไปหนึ่งเกาะค่ะมาตัวค่ะว่าควันติดจับโควิด สิบเก้า นี่อยู่ที่ไหนพ่อง ในเวงมีเขตหนึ่งจับสี่เกาะอยู่บ้านห้วยบ่อกุดหนึ่งเกาะหุ่นท่านเองยาใต้เจ็ดหนึ่งเกาะนำแคกหนึ่งเกาะเสียงเมืองหนึ่งเกาะค่ะเขตสามมีหนึ่งเกาะอยู่เวียงใหม่เขตสี่มีหกเกาะอยู่น้อยนอหนึ่งขยายมีตัดยงสามเกาะกาดอาคาเซหนึ่งเกาะเขตห้ามีสองเกาะอยู่บ้านกลางนาหลงค่ะในสิบโหห้อยแต่มีเอิงกาดผ้าบ้านเล่าหนึ่งเกาะบ้านน้องกาหนึ่งก็เอิงกาดเต่ามีบานป่าจามหนึ่งก็เอิงกาดทายมีบานเปงคำหนึ่งก็เอิงเมืองแจมมีบานหวยคานหนึ่งก็ปางหุ่งหนึ่งก็เปงทรายบานว่าเจ็ดก็วานหนองโนนอาคารหนึ่งก็บานยางรูตางแผหนึ่งก็เอิงเมืองหลาบมีบานตองหนึ่งก็บานปางสันจ้าสองก็บานสาหนึ่งก็เอิงย่างเก๋งมีบานสาหนึ่งก็จากบานป่ามานเมืองยางหนึ่งก็รวมป้องกันตั้งเซงมีห้าสิบเอ็ดก็คาเลการแผ่ลามโควิด สิบเก้า ปอกทุนสามในเมืองเจียงตุงเฮานี่มีคนติดจับโควิด สิบเก้า เย้าสี่เหงสี่ปากสิบเอ็ดก็ค่ะหักษาหายหักษาหายแล้วมีสามเหงหกปากสี่สิบเจ็ดก็ค่ะเซ็งกามสุบุญไปมีแปดสิบก็ค่ะกำลังหักษาตัวอยู่มีหกปากแปดสิบสี่ก็ค่ะแลจำนวนคนติดเต้เหมือนล่องมาไว้เยาค่ะขอคือปีน้องตั้งหลายได้เล่าวางตูไผไผมันมันค่ะอย่าไปจู้ตุ้มกันอย่าไปตีคอนลงคอนหลายค่ะใกล้ๆได้สวยมือพองเย้าก็จักออกเฮิรนก็คือได้ใส่ผ้าตาซอบค่ะมีการนี่กวายค่ะอันตีตีเกียดเขเฮกังมันไดนั่นค่ะขอหือตุกคอนจุกดีอยู่ได้กินหวานค่ะ